ให้ดูหน้า การแต่งตัวที่จะไปทำงานนะคะ แล้วก็จะถ่ายวิวบรรยากาศให้ดูว่าอากาศมันเป็นแบบไหนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จะแพนเดินให้ดูกล้องนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวใบไม้ก็ร่วง ก็จะ ฤดูวิน autumn แล้วนะคะ บรรยากาศก็จะแห้งๆ บรรยากาศก็จะแห้งๆเหงาๆ เศร้าๆ ลมก็ พัดค่อนข้างแรง ลมเย็นเจี๊ยบ ให้ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ อยู่ไหนหาไม่เจอ ถึงสถานีรถไฟแล้ว ลมแรง ให้ดูวิว อีกสี่นาทีรถเราจะมา เมย์จะให้ดู timetable ว่าเมย์จะไปรถคันไหน อีกสี่นาทีรถจะมา ให้ดูลม ลมแรง ลมแรง